ดูดวงชาวราศีมีน จะรีบไปไหน ตามมาหลายชาติแล้ว ปัญหาต่างๆโดนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี เรื่องราวต่างๆของชาวราศีมีนดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา ครับผมจะรีบไปไหนครับผมนางตามมาหลายชาติ นะตามมาช่วยแล้วตามมาขัดขวางด้วยนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งดาบ บ่งบอกถึงอะไรครับความตึงเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าความตึงเครียดมันเกิดขึ้นท่านควรที่จะต้องทำอย่างไร ก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวระบบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้หลีกหนีมากี่ภพกี่ชาติก็หนีไม่พ้นหรอก ครับผมความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ปัญหาต่างๆมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนบางคนเขาเรียกว่ารวยแล้วจนขึ้นคาน ครับผมข้อแลกเปลี่ยนเอาไหมล่ะจนครับผมแต่ภรรยาเยอะ ครับผมจนแต่สามีเยอะเอาแบบไหนอะครับเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ครับผมปัญหาต่างๆได้อย่างต้องเสียอย่างนะด้วยบุญกุศลวาสนามากท่านจะหาผู้มีบุญมาเทียบเคียงก็เรียกว่าหาเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้ามาเป็นคู่ครองมันหายากนะบอกไว้ก่อนนะท่านจะหานางฟ้าบนสวรรค์มาหา มันหายากนะแต่จะจะหาใครก็ได้เนี่ยมันหาง่าย เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งสิบถ้วย ท่านจะได้มีบุญกุศลวาสนาได้มีโอกาสเหนือกว่าคนอื่นเขา แต่ผมดวงชะตาของท่านรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี ทับเอ็มเพสเกิดขึ้นในโชคชะตาทับมือขวาถือดอกบัวมือซ้ายถือไม้เท้าเขาเรียกว่าคุณงามความดีพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับดวงแบบนี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับผมให้ท่านฝึกสมาธิให้ท่านนั่งปรับปรุงพัฒนาพิจารณาจิตใจของท่าน ในเมื่อจิตใจของท่านนิ่งเมื่อไหร่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ นะเปิดชะตาชีวิตตัวเอง โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดึงกันไปดึงกันมา นะผมคนนี้ก็จะรวยคนนั้นก็จะรวยคนนี้ก็จะเฮงคนนี้ก็จะปังคนนี้ก็จะประสบความสำเร็จ นะครับผมไม่มีใครสนใจเรื่องความดีกันบ้างเลยเพราะฉะนั้นนะผมเงินทองยิ่งใหญ่กว่าคุณงามความดีตกตำแหน่งในโชคชะตา เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอครับผมเพราะฉะนั้นเงินจะมาใหญ่กว่าคุณงามความดีไม่ได้ นะครับผมต้องเอาคุณงามความดีให้ใหญ่กว่า ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นสร้างเรื่องราวต่างๆครับจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมสิบถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ตกตำแหน่งมีผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาสนใจในดวงชะตาของท่าน เข้ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆเข้ามาสนใจทางด้านเรื่องธุรกิจ และท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับผมอย่าเหลียวหลังหันกลับมา จงประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่น เกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงนี้นะครับผมโชคชะตาคนอายุน้อยกว่าจะมาพลิกชะตาชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาด พอคนนั้นแนะนำนิดๆหน่อยๆแน่นอนครับ ความรู้ของชาวราศีมีนมีประสบการณ์มากกว่า เก่งกว่า รวยกว่าเฮงกว่าประสบความสำเร็จมากกว่าครับผมครับลื่นเริงมากกว่าแต่ ครับคนที่ประสบความสำเร็จช้ากว่า ครับมาน้อยกว่าเก่งน้อยกว่า ครับผมอย่าน้ำเต็มแก้วนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีได้หลายแขนงแยกขนานออกไป เพราะฉะนั้นในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะตกตำแหน่งเหรียญใหญ่แล้วก็ต่อเมื่อท่านเปิดรับนั่นเอง ครับถ้าท่านปิดกั้นชีวิตก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองไม่มีความสุข ครับผมใครชวนไปไหนก็ไม่เอาอันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนั้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้าม โอ้โหไม่ต้องทำมาหากินละทีเนี้ย ครับผมเพราะฉะนั้นในการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวจะรีบหนีไปไหนตามมาหลายชาติแล้วนางคอยตามช่วยเหลือนะผมแล้วก็ตามเหยียบย่ำด้วยนะท่านอย่าคิดว่าช่วยอย่างเดียวครับยิ่งรักมากยิ่งเจ็บมากจะยิ่งเอาให้หนักหน่วง นะผมจะเปรียบเป็นเทวดาก็ได้นะครับ ครับแต่หมอซันเปรียบเป็นนางฟ้าแม่ทูลหัวเทวดาประจำตัว ครับผมเพราะฉะนั้นท่านการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงนี้จะต้องเป็นไปได้ด้วยดี ให้วางแบบแผนอนาคตมองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ครับผมอย่ามาอยู่ใกล้ๆ แล้วผมจะอยู่ไปทำไมใกล้ๆนะไปไกล ไป ไปเลยไปไหนอ่ะนะผมไปไหน นะหมอซันช่วยบอกหน่อยไปไหนต่างแดนต่างถิ่นครับ ไปไกลสุดขอบฟ้าไปทำธุรกิจการงานหน้าที่ของคุณ ไปทำสิ่งที่คุณชอบ ไปทำสิ่งที่คุณถนัด นะผมกีตาร์ฟังเพลงรื่นเริงสังสรรค์อะไรที่คุณถนัดนะครับผมเพราะว่าความรู้มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นดวงชะตามันตกฟากต่างกันแล้วมันจะไม่เหมือนกันได้ยังไงล่ะ ครับผมนะมีความถนัดแบบไหนก็ไปทำแบบนั้น นะบางคนจะสร้างจรวดนะไปดาวอังคารก็เชิญครับ นะบางคนชอบลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองก็เชิญสิครับ บางคนชอบอะไร ครับ sex appeal ดึงดูดนะโปรยเสน่ห์เก่งก็เชิญสิครับมีใครห้ามคุณเหรอเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีข้อดีและข้อเสียครับผมก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันเอาเอง ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำดีทุกอย่าง นะผมแต่มันก็มีข้อเสียซ่อนอยู่นะ ครับผมก็อย่ามองข้ามแล้วกันข้อเสียทุกอย่างทุกอาชีพมีข้อเสียซ่อนอยู่ ครับจะดีจะเลวมันอยู่ที่จิตใจครับ ครับ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าจะรีบหนีไปไหน ตามมาหลายชาติแล้วนางตามมาช่วยเหลือนะครับ นะผม ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ นะผมท้ายคลิปหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีมีนรับฟังกันต่อนะครับ
ดวงชะตาราศีมีน เพซิส ประจำเดือน เดือนปีนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีมีนจะได้สัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทั้งในด้านการงานการเงินความสัมพันธ์ และพลังงานโดยรวมของชีวิตคุณจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงให้คุณต้องกลับมาทบทวนตัวเอง พร้อมเริ่มต้นเส้นทางใหม่ ด้วยความละเอียดถี่ถ้วนในการดำเนินชีวิตดวงชะตาของชาวราศีนี้ในเดือนแรกของปียังมีความท้าทายบางอย่างที่มาพร้อมกับโอกาสที่น่าสนใจมาดูดวงด้านต่างๆกันอย่างละเอียด ด้านการงาน เส้นทางใหม่ที่น่าตื่นเต้นแต่ต้องวางแผนให้ดี สำหรับชาวราศีมีนเดือนนี้การงานมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน หากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ ที่คุณไม่คาดคิด หรือบางคนอาจต้องรับบทบาท ที่มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลในช่วงแรก แต่ในระยะยาวจะสร้างผลลัพธ์ที่ดี ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับโปรเจกต์ใหม่ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หรืออาจต้องจัดการทีมงานใหม่ หากคุณเป็นคนที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการเขียนหรืองานที่ต้องใช้จินตนาการเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเสนอไอเดียที่แปลกใหม่ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางการงานที่ก้าวหน้า สำหรับคนที่มองหางานใหม่ หรือคิดจะย้ายงานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นหาตัวตนคุณอาจพิจารณาสายงาน ที่ไม่เคยลองมาก่อน หรือมีโอกาสได้ทำงานในสถานที่ที่คุณเคยใฝ่ฝันสิ่งที่สำคัญคือการเตรียมตัวและความมั่นใจในเส้นทางที่เลือก เคล็ดลับเสริมเริ่มดวงการกลาง หนึ่ง ปรับแนวคิดใหม่ หากมีปัญหาการทำงานให้ลองมองหามุมมองที่แตกต่าง อย่ากลัวที่จะเสนอไอเดียที่ไม่เหมือนใคร สอง วางแผนล่วงหน้าการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นกระทันหัน ดังนั้นควรเตรียมตัวให้พร้อม สาม สร้างมิตรภาพในที่ทำงานหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านการเงิน ความรอบคอบจะนำมาซึ่งความมั่นคง ด้านการเงินในเดือนนี้ของชาวราศีมีนอาจมีบางช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย เพราะแม้ว่าคุณจะมีรายรับที่ค่อนข้างมั่นคงแต่รายจ่ายจุกจิกอาจทำให้เงินเริ่มรั่วไหลแบบไม่ทันตั้งตัว ตัวอย่างเช่นคุณอาจต้องเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่น การดูแลสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านหรือการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆภายในบ้านแต่ข่าวดีคือคุณมีโอกาสได้เงินก้อนจากแหล่งที่คุณไม่คาดคิดเช่นรายได้จากงานพิเศษที่คุณเคยทำไว้หรือการคืนเงินจากลูกหนี้ที่เคยยืมไปนอกจากนี้หากคุณกำลังคิดจะลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเก็บข้อมูลและวางแผนในขั้นต้นแต่ควรงดการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป เคล็ดลับการเงิน หนึ่ง วางแผนงบประมาณจดบันทึกการใช้จ่ายเพื่อควบคุมรายจ่ายไม่ให้เกินกำลัง สอง เลี่ยงหนี้สินหากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ สาม เก็บออม การเริ่มเก็บเงินในเดือนนี้จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงในระยะยาว ด้านการเรียน ทำความเข้าใจตัวเองเพื่อก้าวหน้าในการศึกษา สำหรับชาวราศีมีนที่ยังอยู่ในวัยเรียนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความมุ่งมั่นและความมีวินัยในการเรียนรู้มากขึ้น คุณอาจเจอกับบทเรียนหรือหัวข้อที่ยากกว่าที่เคย ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องมีความตั้งใจ และไม่ละความพยายาม ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังเตรียมตัวสอบจะต้องใช้เวลามากขึ้น ในการทำความเข้าใจเนื้อหาอย่างละเอียด โดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ หรือเนื้อหาที่จำเป็นต้องวิเคราะห์เชิงลึก หากคุณเรียนในสายที่ต้องใช้ศิลปะหรือความคิดสร้างสรรค์เดือนนี้ จะเป็นเวลาที่คุณสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ผ่านการฝึกฝน และการเปิดใจรับแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัว เคล็ดลับการเรียน หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แบ่งเวลาเรียนให้เหมาะสมกับเป้าหมาย สอง หาความช่วยเหลือหากติดขัดในเรื่องใดอย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำจากครูหรือเพื่อน สาม พักผ่อนให้เพียงพอ สมาธิและความคิดสร้างสรรค์มักมาจากจิตใจที่สดใส ยอดค้าขาย โอกาสทองอยู่ในมือคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายชาวราศีมีน จะได้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในด้านการค้าเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะหากคุณใช้การตลาดออนไลน์หรือช่องทางโซเชียลมีเดีย ตัวอย่างเช่นหากคุณขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะหรือของทำมือจะมีลูกค้าสนใจมากขึ้น จากการโปรโมทในโลกออนไลน์ หรือหากคุณขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เช่นวิตามิน หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยอดขายอาจเพิ่มขึ้นจากการที่คนให้ความสำคัญกับสุขภาพในช่วงต้นปี เดือนนี้ยังเหมาะสำหรับการขยายตลาด หรือลองนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ อย่างไรก็ตามคุณควรระวังการสต็อกสินค้ามากเกินไปเพราะอาจมีความเสี่ยงในการหมุนเงิน เคล็ดลับยอดขาย หนึ่ง สร้างการตลาดที่แตกต่าง ใช้กลยุทธ์ที่ทำให้สินค้าหรือบริการของคุณโดดเด่น สอง ติดต่อประสานงาน เน้นการสร้างเครือข่ายธุรกิจที่แข็งแกร่ง สาม เช็คสต็อกสินค้า ระวังการลงทุนในสินค้าที่ไม่มั่นใจว่าจะขายได้ สรุปภาพรวมดวงชะตาเดือนของชาวราศีมีน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนจะได้เผชิญกับความเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านการงานการเงิน และชีวิตส่วนตัวความสำเร็จ จะมาพร้อมกับความมุ่งมั่นและการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แม้จะมีบางช่วงที่อาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้าทายแต่ด้วยความตั้งใจและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสมดุลในชีวิตอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง และจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้เดือนนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุข